ลาเมืองไทยเริ่มใหม่ที่เมืองนอกชีวิตล่าสุด ‘เจสัน ยัง ยกสมบัติให้สาวใช้ลาวงการไปเป็นตำรวจถึงกับต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงเป็นการด่วนเลยทีเดียวสำหรับนักร้องนักแสดงชื่อดัง ‘เจสัน ยัง ที่อยู่ดีๆก็เจอกระแสข่าวลือข่าวปลอมว่าจะไม่กลับไทยแล้วหลังไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ออสเตรเลียทำงานเป็นตำรวจสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์เรียกว่าตอนนี้ชีวิตที่ออสเตรเลียกำลังไปได้สวยแต่จู่ๆก็ต้องมีประเด็นที่ทำเอานักร้องนักแสดงชื่อดังเชื้อสายไทยออสเตรเลียอย่าง ‘เจสัน ยัง วัย 42 ปีถึงกับอารมณ์เสียหลังมีข่าวปลอมว่าจะไม่กลับไทยแล้วเนื่องจากเจ้าตัวได้สานฝันในวัยเด็กเริ่มต้นอีกเส้นทางใหม่ของชีวิตด้วยการเข้าบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์และสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้น ‘เจสัน ยัง ก็ได้ใช้พื้นที่ส่วนตัวออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงร่ายยาวด้วยการแคปข้อความที่ตอบคำถามหลังมีข่าวลือว่าจะไม่กลับไทยแล้วซึ่งข้อความที่ ‘เจสัน ยัง ได้โพสต์ชี้แจงก็เขียนระบุว่าได้เห็นมาจากนักข่าวสำนักไหนครับช่างไม่มีมารยาทและความรู้ที่แท้จริงเสียเลยเขียนอย่างนั้นได้อย่างไรนั่งเทียนเขียนเอาสนุกเอามันเขียนเพื่อต้องการยอดไลค์ผมไม่เคยพูดเช่นนั้นครับผมรักเมืองไทยเมืองไทยคือแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนผมผมจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมครับผมโดนมัดมือชกอีกแล้วเหมือนเขียนให้ร้ายผมสมัยตอนผมบวชก็เขียนว่าผมจะบวชตลอดชีวิตยุคแห่งข่าวปลอมยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่แจ้งข่าวมาผมก็ทำได้แค่เพียงอธิบายในความจริงณพื้นที่ตรงนี้ของผมฝากช่วยแชร์ความจริงด้วยขอบคุณครับรวมไปถึง ‘เจสัน ยัง ยังได้เขียนแคปชั่นทิ้งท้ายเพิ่มเติมต่อท้ายอีกว่าและถึงแม้ว่า ‘เจสัน ยัง จะออกมาชี้แจงความจริงด้วยตัวเองแต่ดูท่าเรื่องนี้ยังไม่จบเจ้าตัวก็ได้แคปข้อความที่มีคนมาถามถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ